ค่ะ สวัสดีค่ะ ไกด์แพทมาแล้วจ้า ผ้าไหมสุรินทร์ 3 ตะกอลายน้ำไหลสีสันสดใส มีเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 แม่ค้าฝากขายตลาดนัดนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้เป็นบรรยากาศของตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ 3 ผืนนี้เป็นราคาโปรพิเศษก็คือจะประชาสัมพันธ์ได้เฉพาะแค่ในวันเสาร์นะคะ และวันอาทิตย์ เพราะว่าแม่ค้าเจ้านี้เขามาขายเสาร์และอาทิตย์ ผ้าไหมในคลิปนี้ 16 ถึง 17 เนี่ยแหละค่ะ อยู่ไม่อยู่อยู่ที่ว่าคุณผู้ชมทักทายมา หรือว่าระหว่างถ่ายทำคลิปนี้ มีคนมาเดินเลือกซื้อก็ไม่อยู่นะคะ เป็นการจัดโปรพิเศษ ราคา 3 ตะกอ 1,750 บาท ช่วงนี้เป็นช่วงของการดำนา ผ้าไหมราคาเบา แต่จริงๆ เส้นไหมราคาขึ้น เพราะว่าแม่ค้าบอกว่าผ้าไหมที่อยู่ในร้าน ถ้าปล่อยออกได้นำไปดำนา ไปเป็นต้นทุนของการเกี่ยวกับเรื่องของข้าว ไกด์แพทช่วยเหลือได้ แต่จำกัดก็คือใครที่เขามาเลือกซื้อนะคะ ถ่ายไปงงไปใน 3 ผืนนี้ไม่รู้เป็นผืนไหน คุณผู้ชมจะเข้ามาชมเองแล้วก็สนใจเองแล้วกันเนาะ มีเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ลายน้ำไหล ไปตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จแสกได้สวยมาก แล้วสีสันสดใสใน 3 ผืนนี้ไกด์แพทถ่ายทำคลิปแล้วมีดนตรีประกอบ มันเรียกว่าอะไรอะไม่สามารถชมสดๆได้ก็เลยมาอัดคลิป แล้วก็จำเบอร์ไม่ได้ เอาเป็นว่าถ้าชอบผืนไหนแคปหน้าจอมา แล้วไกด์แพทจะถามไถ่แม่ค้าคลิปนี้ 16 ถึง 17 นะคะ เพราะว่าแม่ค้าเขามาขายวันเสาร์ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ แล้ววันอาทิตย์เข้าไปตลาดกรีนมอลล์ 3 ผืนนี้ทักทายมาค่ะ 0812571709 โปรพิเศษให้แฟนคลับที่เห็นในคลิปนี้นะจ๊ะ ให้ไวให้ไวจ้า